สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ครูมีกิจกรรมดีๆ มาแจ้งให้นักเรียนทราบ ทางโรงเรียนของเราเข้าร่วมกิจกรรมทำความดีด้วยหัวใจ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระราชทานโครงการจิตอาสามาให้ เพื่อหวังให้ประสงค์นิกรทุกหมู่เหล่าสามัคคีกันร่วมมือร่วมใจกันทำความดีครูจึงอยากเชิญชวนให้นักเรียนทุกคนมาร่วมทำความดีด้วยหัวใจกันนะคะ
กิจกรรมนี้น่าสนใจจังเลย
ใช่ใช่งั้นเราไปทำด้วยกันไหมล่ะ
เราไปด้วยสิ ถ้านั้นเริ่มเก็บขยะในโรงเรียนกันก่อนดีไหม
ดีเลยดีเลย
อ่ะเพื่อนๆยิ้ม
ทำอะไรอ่ะ นั่นเธอจะถ่ายรูปเหรอ
ใช่ เราจะเอาไปลงเฟซช่วยกดไลค์ให้หน่อยนะ
งั้นถ่ายคลิปสั้นๆด้วยนะ ฉันจะเอาไปลง story
ถ่ายเราหล่อๆนะ เราจะลงเฟซแท็กชื่อเราด้วยนะ
จัดไป
ดูนี่สิ ดูนี่สิ มีคนมาชื่นชมคอมเมนต์เราเต็มเลย
ดูคอมเมนต์นี่สิ น่ารักทุกคนเลยช่วยกันเก็บขยะในโรงเรียน ดีเลยช่วยกันทำนะ
เขินน่ะ แค่เราลงคลิปสั้นๆ แค่นี้ก็มีคนมาชมแล้ว
เราไปถ่ายคลิปทำความดีกันอีกไหม
วันนี้ขี้เกียจอ่ะ ขอบายจ้ะเพื่อน
งั้นเราก็ไม่ต้องทำจริงสิ
สวัสดีครับโซเชียลวันนี้ไม่มีอะไรมากก็จะบอกทำความดีกันนะครับ
ใช่ค่ะ ทำความดีกันนะคะ
อ่ะเพื่อนๆยิ้ม
บายจ้า
พอละเหนื่อย
ร้อนก็ร้อนแล้วกองใบไม้พวกนี้ล่ะ
วางไว้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวก็มีคนมาเก็บเอง ใบไม้เยอะไปหมดเลย
เดี๋ยวเราไปเอาถังขยะให้นะเธอกวาดรอก็แล้วกัน
จ้า
จะไปสร้างภาพทำความดีที่ไหนต่อจ้ะเพื่อนๆ
ล้างห้องน้ำไหมอ่ะ ดูได้ยอดไลค์เยอะดี
ไม่เอาหมินฉันไม่ทำหรอก
ก็แค่สร้างภาพแป๊บนึงเอง
ไปรีบๆ จะได้ไปกินข้าวกันดีกว่า
วันนี้ฉันเห็นห้องน้ำอนุบาลเลอะเทอะมากเลย เราไปช่วยกันทำดีไหม
ได้สิเพื่อน
กิจกรรมโฮมรูมเช้านี้ ก่อนอื่นครูต้องขอชื่นชมโฟกัสกับแป้งก่อนนะคะ
ชื่นชมเรื่องอะไรคะ
ก็ชื่นชมเรื่องที่สองคนนี้ทำความดีด้วยหัวใจสิลูก
พวกหนูสามคนนะคะที่ช่วยกันทำสองคนนี้ไม่ได้ทำ
ใช่ครูเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าครับ
ไม่ผิดหรอกลูก ครูเห็นและได้ยินด้วยตัวเอง และครูคิดว่าพวกหนูก็น่าจะทราบดีนะ ว่าหนูทำอะไรลงไปบ้าง ลองกลับไปคิดทบทวนดูนะคะ
เราทำความดีคิดว่าจะไม่มีใครเห็น แต่ถึงไม่มีใครเห็น เราก็รับรู้ด้วยตนเอง
ใช่จ้าทำความดีทำได้ทันทีไม่ต้องรอให้ใครเห็น
ว่าแต่เย็นนี้เธอว่างไหมว่าจะชวนไปปลูกต้นไม้ที่รั้ววัด
จัดไปเลยเพื่อน